สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อ ให้ร้านไปซื้อกับข้าวให้ ใส่สลัดถูกต้องดูซิว่ามันจะซื้ออะไรมาถูกต้องมั่งพี่น้อง กระเทียมถูกต้อง พริกหยวกถูกต้อง
อ๋อ
แตงกวานี่ซื้อมาเผากูเลย
เออจะได้ไม่ต้องไป
บักแตงกวาบอกว่ามันซื้อมาใส่ข้าวมันไก่มันซื้อมาเห็ดใส่ได้นี่บักนาวเท่าไหร่ก่อ5 ลูก 20
แต่แกงกวางหนูไม่ได้คิดหนูจ่ายเอง
เฮ้ย 10 ลูกเท่าไหร่นะ
10 ลูก 20 5 ลูก 10 นะ
บ้านเราลูกละ5 บาทแล้วมะนาวอ่ะ
อืมอันนี้ถูกกว่า
ซื้อบักนาวมาไว้
อันนี้ก็ถูกกว่า5 ลูก 10 นะ
อันนี้มันไว้ได้นานอยู่มันเขียว มันไม่มีพริกแดงเหรอ
อืม
เอา กูบอกว่าพริก
พริกชี้ฟ้า
ดูพริกสีฟ้าที่มันมีสีแดงที่มันสุกอยู่ในกระบะเลือกมาให้ป้าหน่อยในลังนี่แหละ
มันไม่มี ป้าไม่ได้เขียนว่าสีอะไรป้าบอกว่าพริก
พริกชี้ฟ้าดูสีแดงนะลูกเลือกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา อย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อเป็นคนเขียนเองเด้อ
พริกชี้ฟ้าตรงแถวผักชีด้วยน่ะไม่มีสีเอาจริงๆว่าใครถูกหนูว่าป้าเขียนมาแบบนี้
เอาหามึงเอ้ย
หนูไม่ได้ผิดนะป้าผิดป้าจะได้บอกพริกชี้ฟ้าสีแดง
เอา ขิงถูกต้อง
ป้าเป็นคนผิด
ตรวจสอบก่อนว่ามันซื้อของถูกไหมเนี่ย
ป้าเป็นคนผิดหนูก็คิด
อันนี้แหละถูกต้องอย่างแรงลูกละ40 โครนคุณนะบักม่วงบ้านเฮา โอ้ยเงินละร้อยกว่าเพิ่นสิกินให้มันสะใจเบิ่งจะมาตำแจวพี่น้อง บักม่วงเนี่ยบักม่วงจะมาตำแจวสิตำป่นไก่ใส่บักม่วง
ถ้าแกเห็นของป้าโอ้โห จะไปไว้ไหน
โอ้ยกูเคลียร์พื้นที่หมดแล้วซื้อไก่น้อยมาไว้ตัวนึง
แต่ไก่ที่แม่ซื้อมามันเล็ก
ซื้อตีนไก่มา2 ถุงมื้อนั้นเฮาเว้ากันว่าสิกินตำตีนไก่เอาไว้นี่เพราะมันต้องต้มก่อน
ถุงละแค่
ปาดเป็ดแหมมาโพดมาโพอลังการงานสร้างใครอยากกินเป็ด เป็ดย่างกับเป็ดพะโล้ก็สิแบ่งเฮ็ดเด้อเป็ดนี่ อลังการ ที่จริงมันมีตัวละโลนะเมื่อก่อนนี่นะ
เอออันนี้2 โล
เดี๋ยวนี้มันฟาด2 โล 2 โล 2 ขีดอีต๊อด
เออ
แบบเป็ดกินร่วมกับใครไม่ได้ด้วยเดี๋ยวมันทะเลาะกัน ต้องกินคนเดียว
คนเดียวนี่นะ
เอากับ ซีเทือตัว
เขาไม่ให้กินด้วยไง
ไม่ป้าไม่กินกับใครมันทะเลาะกัน
แล้ววันนั้นทำไมป้าจะให้หนูกินเป็ด
ก็จะลาบเป็ด เอาอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นไม่ได้ทำเอง กินร้านแล้ว แต่กูก็รู้ว่าไม่กินนะถึงกล้าพูดถ้ามึงกินกูก็ไม่กล้าพูดหรอก เพราะกูถามมึงแต่อยู่ร้านแล้วมึงว่าไม่กิน
เออ แล้วกลับมาถามว่า
ค่าเสียหายเท่าไหร่นะ355รวมหนี้เก่าป้า
เป็น400
มันแพงนะบ่ม่วงได้นี่300 กว่านะ
400ค่าถือค่าเดิน
ไปห่อเข่ามึงกลับมาไปห่อผงชูรสไปห่อซอสพอ มึงยังต้มไก่มึงกินอยู่ด้วยเลยมื้อนี้สิกินข้าวมันไก่ถาด สองคนแม่อันป้าร้านไก่ตัวบักน้อยนึงมันยังพินก็ซื้อโพดซื้อโพดซื้อซ้ำนี่ก็นั่งแสบ
แต่แม่ซื้อตัวใหญ่
เขาก็ว่ามึงจะกินเยอะไงเมื่อเพื่อนมึงมาเยอะเนาะ เดี๋ยวต้มไก่เสร็จก็จะต้มตีนไก่พอดีมันละลาย ถุงหนึ่งจะอิ่มละ
ป้าจะกินอะไร
ถ้าข้าวตำมานะถ้าข้าวยำนะ
โอ้รักป้าที่สุดเลย
ไม่ใช่วันนี้เด้
โอ้โห
วันหน้ามึงซื้อพริกเขียวมามึงก็จะกินพริกเขียวแหละใส่ยำกูไม่มีพริกแดง
ตลกว่ะป้า
แม่มึงอะเด็กพริกแดงพริกสดในตู้แม่มึงเยอะ
เออแล้วป้าไม่บอกเหรอ
เอ้ากูก็ว่าร้านแขกมันนี่เนาะ เดี๋ยวไปแล้วบอสเด็ดพรีแล้วกูจะได้เก็บของกูนั่งซื่อๆได้ไหม เอ้าบักแตง
แล้วก็บอกว่าวันหลังแล้วก็บอก
ไม่เดี๋ยวกูจะเก็บแต่รอให้ป๊าป๊าออกจากสถานที่ก่อนไง แตงไว้กินกับข้าวมันไก่อันนี้ ต้มไก่อยู่
แตงมันสวยมากเลย
แม่มึงชอบซื้อแตงนี้แหละ
แต่เราต้องดูดีๆแต่หนูเลือกลูก
บักแตงแขกพี่น้องอุ้ย บักแตงแขกมันกรอบเนื้อมันแน่น นำจั่วจั่วแต่ก่อนข่อยก็ซื้อแต่บักแตงธรรมดาบัดนี้ข่อยมากินน้ำไม่ไงพินข่อยแซ่บข่อยก็เลยซื้อตามมัน มันเจ้าแม่ พื้นที่กะเป็ดนี่สิเฮ็ดหลายเมนูอยู่พี่น้องเพราะมันโตใหญ่แห้ง ติดเป็ดพะโล้เอ้ยเป็ดย่างเอ้ย
ต่อไปป้าย
ลาบเป็ดเอ้ย โอ้ยสารพัดเด้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่น้องหลังจากเฮ็ดพะโล้แล้วกินมาเมิด อลังการคัก
แต่กินใช่ไหม
ไปแล้วเดี๋ยวสิเฮ็ดกับข้าวสู่หลานกินก่อนเด้อด้วยรักจากใจจ้ามื้อนี้มันซื้อของมาถือพี่น้องบ่ผิดพลาด <laughs> ผิดพลาดไปหน่อยสั่งผิดค่ะสั่งมันพริกสีฟ้าแต่บ่กำกับสีมันเลยได้สีเขียวนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ